สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแรนดอมกันอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดถึงคุณไหมนะคะสำหรับคนที่ อ่ะอยากจะส่องใจเขา อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คิดถึงเราหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ อ่ามีคนให้นึกถึง มีคนคุยอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เขาคิดถึงคุณไหม แล้วก็เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตของเขานะตอนนี้นะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณมาเจอนั่นหมายถึงว่าพลังงานดึงดูดคุณเข้ามานะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองนะคะ มีความแม่นยำแล้วก็เฉพาะเจาะจงเป็นของคุณเท่านั้นนะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่มีคนให้นึกถึง เขาคิดถึงคุณไหมชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ห้าเหรียญนะคะโหยหาหนักนะคะโหยหามากๆเลยอ่ะขึ้นไพ่ห้าเหรียญ ห้าดาบ อาจจะมีปัญหาได้นะ คือคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ หรือว่าถอดใจออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว หรือว่ามีมีการทะเลาะกันนะคะ เหนื่อยท้อกับความสัมพันธ์ก็ได้เป็นคนเก่าก็ได้นะคะเนี่ย เนี่ย อือหือ เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขาโหยหาคุณมากเลยนะคะ เขาอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับ เขาถูกทอดทิ้งอะค่ะ เนาะ ขึ้นไพ่หกดาบ ถ้าเป็นคนเก่าอะอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ อ่า นะ ยังแบบว่าไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับใครได้นะคะ เหมือนชีวิตเขา เจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหาก็ได้นะ ณ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปเลย เพราะพลังงานของเขาอะ ลำบากนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ความรู้สึกสิ่งแวดล้อมนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเจอปัญหาแล้วเขากำลังที่จะแบบสู้แล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้อะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบแล้วก็หกดาบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไง นกมองว่า เขาเครียดมากนะ เขาเจอกับมรสุมชีวิตอยู่ แล้วก็กำลังหาทางออก แล้วก็แก้ไขให้กับ ปัญหาที่ตัวเองเจอนะคะ อ่า ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหมนะ ตามหัวข้อของเราเลย ขึ้นไพ่หนึ่งดาบเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็มีความสามารถนะ บอกว่าถ้าเขาเจอปัญหาเขาสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านพ้นมันไปได้ แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ เขา เขาสามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนเขาเป็นคนเก่งนะคนคนนี้เขาเป็นนักสู้เขามีเขามีความแกร่งอยู่ในตัวเขาไม่ท้อถอยอะไรง่ายๆหรอกเนี่ยในกรณีที่เขาเจอปัญหาในชีวิตของเขานะคะนกมองว่า ผ่านพ้นไปได้แต่ต้องให้เวลาเขานิดนึง นะแต่คนที่แบบมีประเด็นกันไปเลิกรากันไปนะคะเขายังติดอยู่กับคุณนะเขาไม่สามารถที่จะเปิดรับใครได้นะคะเขาก็ยัง มีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขานั่นแหละ move on ยังไม่ได้นั่นเอง แต่อาจจะเป็นคนที่แบบใจแข็งนะคะไม่ไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอ เขาอาจจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเก่งนั่นเองค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมคะณเวลานี้เขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะ เมถุนตุลกุมชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ The Wheel of Fortune คิดถึงแหละเนี่ยดูสิเหมือนมีการรออะไรบางอย่างรอเวลานะคะ รอการได้วนกลับมาเจอคุณก็ได้นะคะหรือเขาอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ย ดีขึ้นนะคะมีความมั่นคงขึ้นก็ได้นะในเรื่องของตัวเขาเอง เขาคิดถึงคุณไหมนกมองว่าคิดเยอะแยะไปหมดคนคนนี้นะคะอ่าคิดมากมายนะคะอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าเป็นคนเก่าแล้วก็ คนคนนี้ถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปนกมองว่าเขาคิดถึง การเปลี่ยนแปลงใน ในความสัมพันธ์อ่าคืออยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอ่ะ เขาอยากให้มันเติบโตให้มันมั่นคงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ให้มัน คือเขาคาดหวังแหละนะคะคิดถึงคุณนะคะมีความ มีความรักที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงให้กับคุณด้วยนะเนี่ยขึ้นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะพลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรดูสิบางท่านบางคนคบกับคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือว่ามี มีความห่างนะคะในช่วงนี้อาจจะห่างกันหรือว่าแตกต่างกันในเรื่องของเวลาด้วย มองว่า มีการรอกันแหละนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณโอ้โหคิดถึงคุณมากเขาพึงพอใจคุณมากนะคะเนี่ย คุณสำคัญต่อใจเขานะขึ้นไพ่ Queen of Cups เนี่ย สำคัญมาก อืมเนี่ย รักคุณแหละเขาคิดว่าเขาอยากจะได้คุณมาเป็นคู่ครองนะคะมาเป็นคู่ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีการมองการไกลนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีประเด็นอะไรกันแต่ถ้าในกรณีที่มีปัญหากันเนี่ยนกมองว่า นกมองว่าคนคนนี้เขาเขายังรอคุณแล้วก็ยังรักคุณอยู่นะคะคุณยังเป็น หนึ่งเดียวในใจเขานะคะเป็นคนที่เขายังแบบ คิดถึงการที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากจะกลับมาแก้ไขแล้วก็ เหมือน กลับมาแก้ไขความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิมอะนะ อาจจะมีปัญหากันก็ได้นะ ที่ผ่านมา พลังงานชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนขึ้นมา คิดถึงคุณไหมคะ โอ้โห มีแต่ไพ่รอคอยนะคะ โอ้ รักนะคะ รักแล้วก็คิดถึงขึ้นไพ่ The Lover ทุกคนนะ พลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่ดูดีก็ได้ คือเขาตกหลุมรักคุณมากนะคะ คลั่งไคล้คุณมาก เนี่ย อยากเดินทางมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้นะ โอ้โห คือแบบมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเหลือเกินเนี่ย อยากเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณและเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกันอยู่ในช่วงเวลาของการต้องรออะไรแบบนี้ อยากมาแล้วนะคะ คือใจอะมาละนะ แต่ตัวอาจจะยังไม่ได้มาด้วยความคิดถึงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห พลังงานการสร้างครอบครัวนะคะ อยากปกป้อง อยากดูแลคุณ อยาก อยากอยู่ใกล้คุณ อยากมีเวลาดีๆร่วมกันนะคะ คิดถึงการสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองค่ะ คนคนนี้ คิดถึงคุณมาก แล้วก็คิดไปไกลด้วยนะคะ สำหรับไพ่สิบถ้วยนะ คิดไปไกลคือคิดถึงการที่แบบคุณได้อยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะ โหยหาคุณมาก ปรารถนา ต้องบอกว่าปรารถนามากๆ ขึ้นไพ่ The Moon นะคะ The Moon ก็คืออาจจะมีความรู้สึกหึงหวงคุณ หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจใน ในลักษณะที่แบบ อย่างที่บอกอะ บางคนน่ะ คือต้องรอหรือว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งนี้นะ อ่า พลังงานของชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ห้าไม้ นกมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาก็ได้นะ ซึ่งเขากำลังจะแก้ไขอยู่นะ เขาก็เป็นกังวลเรื่องของคุณด้วย แล้วก็ไหนจะเป็นชีวิตของเขาด้วยนะคะ เนี่ยดูสิ คือตัวเขาเหมือนกับเจอกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตเลยนะคะ ช่วงนี้คือหนักมาก เขาอาจจะไม่บอกคุณด้วยนะคะ บางทีอ่ะคนคนนี้อาจจะเงียบไปนิ่งไป พูดน้อยลงหรืออะไรก็ตามนะคะ นกรู้สึกว่าเขายังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาต้องแก้ไขปัญหาของเขาก่อนนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบนะ เออแก้ไขปัญหาของเขาให้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้น แต่เรื่องราวของคุณเนี่ยนะ ความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แบบปล่อยวางนะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจ แล้วก็มีความรู้สึกหึงหวง หึง หึงหวงคุณด้วยนะคะ นะ โอ้โห คนคนนี้ เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ เป็นนักเดินทาง เป็นชาวต่างชาติ ทหารราชการตำรวจนะคะ เป็น เอ่อ วิศวกรก็ได้เป็นนักลงทุนเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะที่โดดเด่นขึ้นมา เนาะนกมองว่าคนคนนี้เขารักคุณแล้วก็จริงจังกับคุณมากๆมีความสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสถานะของเขาเนี่ยไม่พร้อม ในความสัมพันธ์นะคะ เขาเหมือนกับอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตอะ เอออยากเติบโตอยากที่จะดีขึ้นอยากที่จะดูแลคุณได้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมคะตอนนี้ แต่ไพ่ห้าใบขึ้นมาเนี่ยนะก็เป็นชีวิตของเขาหมดเลยที่ที่เขาเจออยู่ตอนนี้นะสถานการณ์ เป็นพลังงานรวมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับคุณแค่บางช่วงบางตอนเนาะ เอ่อขึ้นไพ่หนึ่งไม้นะคะพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อืม รู้สึกว่า หนึ่งไม้เนี่ยถ้าเป็นคนเก่าก็อยากกลับมาแล้วแหละนะคะอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากได้รับโอกาสจากคุณ ดูสิ คิดถึงไหมคิดถึงอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเขาเขาไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้คุณหลุดมือไปได้นะคะเขาจะพยายามและก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณเนี่ยดูสิคะขึ้นไพ่สิบถ้วยอ่ะไพ่ของการที่แบบอยากสร้างครอบครัวนะคะ Knight of Swords โอ้โหคนคนนี้แบบ จริงจังนะคะจริงจังแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับอะไรเลยนะบางคนถ้าเกิดเขากำลังเจอกับสถานการณ์ปัญหาอยู่คุณอาจจะต้องให้เวลาในการที่เขาจะแบบแก้ไขปัญหาของเขาเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะเรื่องของคุณเขาก็ไม่ได้แบบละทิ้งละเลยเลยนะ เขาคิดถึงคุณค่ะแล้วก็ยังอยากที่จะพยายามทุ่มเทกับความรักครั้งนี้นะ Queen of Swords พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะ อืมเนี่ยถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันคนคนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแบบ เอาคุณออกจากหัวได้เลยบอกเลยนะคะเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาเพื่อที่จะแบบ แก้ไข สิ่งต่างๆที่เคยผิดพลาดไปในความรักครั้งนี้ หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะโอกาสใหม่ๆ ก็ได้นะคนเก่าๆอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ หากคุณอยู่ในความรักครั้งนี้อยู่แล้วนะคะนกว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆแล้วก็ คิดถึงการที่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะขึ้นไพ่แปดดาบเป็นอะไรคะขอดูก่อนอ่าขึ้นไพ่ขยายมาเป็นเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญนั่นหมายถึงเขา เขาคิดถึงคุณคิดถึงมากนะคะอ่าคิดถึงมากคุณคือคนสำคัญ สี่ไม้ สี่ไม้ Queen of Swords ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงยาก เปิดใจยากอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากที่จะชนะใจคุณให้ได้นะคะ อยากที่จะแบบว่า อืม ครอบครองหัวใจคุณน่ะ ประมาณนั้นนะคะ คุณสำคัญอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่ The Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ เป็น นักการเมืองก็ได้ คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ ต่างชาติหรือเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ ไพ่บุคคลคนนี้ อืม มีความรักที่มั่นคง ให้กับคุณนะคะ แล้วก็ นอกเหนือสิ่งอื่นใดคือเขาอยากดูแล แล้วก็ปกป้องคุณ อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขานะคะ อยากทำให้คุณมีความสุขนั่นเอง ถ้าถามว่าคิดถึงคุณไหม ในกรณีที่เขาเจอกับปัญหาอุปสรรค อ่ะ เขาก็ยังแบบมีเวลาที่จะคิดถึงเรานะคะ เอ่อ แต่เขาก็ต้องจัดการปัญหาชีวิตของเขาไปก่อน สำหรับคนที่ไม่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ แต่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือตัวเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่ สร้างตัวก็ได้นะ ก็มองว่าเขา เขาคิดกับคุณไปไกลแล้วแหละนะคะ คิดถึงการที่แบบอยากจะมีความมั่นคง อยากจะดูแลคุณ อยากที่จะแบบแต่งงานนะ ขึ้นไพ่สี่ไม้กับหนึ่งเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ของการ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ คุณคือคนที่ เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยอะไรแบบนี้นะ ก็มองว่าคิดถึง คิดถึงมากนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress อะดูสิ คุณนั่งอยู่ในใจเขา คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือที่สุดแล้วอะ ไม่มีใครอะที่จะ ที่จะมาแทนที่คุณได้ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ขึ้นไพ่ The Emperor กับ The Empress เนี่ย พลังงานของคู่สร้างคู่สมนะคะ คุณเป็น คนที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะ พลังงานค่อนข้างดีนะ โอเคค่ะ ก็ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะ ใครสนใจค่ะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัว เป็นดวงของคุณเองก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ